ฉันจากเดิมใส่กางเกงไซส์
เฮ้ย
L อ่ะฉันเหลือไซส์ M
เฮ้ยแต่ฉันน่ะเห็นอย่างนี้นะนะไขมันฉันยังมี
เออใช่
แปด กิโลอยู่ ฉันอาจจะต้องแบบที่ไปวัด
อืม
iBody ด้วยกันนั่นแหละ ฉันน่าจะต้องแบบเอ็กซ์ไซส์เพิ่มขึ้น
อือฮะ
เล่น weight เพิ่มขึ้น แล้วเธอโอเคไหม
อืม
พอใจไหมที่ที่ไขมันมันลด
ณตอนเนี้ยที่ลองไปสองอาทิตย์อะเราว่าจะจะพักแล้วแล้วกะว่าจะไปแบบถ้าเกิดหลังหยุดยามันต้องทำตัวยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่า ถ้าหลังหยุดยาอันเนี้ยประสบการณ์ตรงของฉันคือ
อืม
ฉันใช้ไปแล้วหนึ่งเดือน แล้วฉันหยุด
อืมอืม
หยุดใช้เลย เพราะอยากรู้ว่าเหตุผลที่หยุดใช้ไม่ใช้ต่อ เพราะว่าหนึ่งอยากรู้ว่ามันโยโย่ไหม
อืม
สองอยากรู้ว่ามันหิวเพิ่มไหม สรุปคือจากที่เรียนมาใช่ไหม product อ่ะเขาบอกว่ามันจะไม่หิวเพิ่ม หมายความว่ายาตัวนี้มันไม่ได้กดประสาทเว้ย มันไม่เหมือนยาลดไข เอ้ยไม่ใช่ลดไขมัน ลดความอ้วนตัวอื่นอะ
อื่นๆเนาะอย่างยาลดความอ้วนต่างๆใช่ไหมอืม
เออที่มันกด ใช่ที่แบบเหมือนพอพอเลิกใช้อ่ะ แม่งแบบ เฮ้ย อยากกินอยากกินแต่ตัวนี้ no เพราะฉันหยุดหยุดใช้หนึ่งเดือนใช่ไหม และช่วงที่ไม่ใช้อ่ะ ฉันก็คือ แต่ช่วงที่ไม่ใช้เรื่องแรกก่อน ไม่หิวเพิ่ม ปกติปกติเลย
อืม
แต่ฉันอะเรียนกับอาจารย์เรียนกับคุณหมอโอ๊ค
อืม
อืมคุณหมอโอ๊คสอนว่ายาของกินที่มี จี แอล พี วัน ฉันก็ทำตามคุณหมอโอ๊คคือหนึ่งขาดที่ดีก็คือ
อืม
ตัวมันญี่ปุ่น มันหวานในเซเว่น
อืมอืมอืม
สองอกไก่สามต้องมีผัก แล้วก็โปรตีนก็คือไข่ ฉันก็เลยทำตามหมอโอ๊คดูในมื้อแรกลองทำดู เธอมันไม่หิวทั้งวันเลย
เออดี
พอมื้อแรกกินดีใช่ป่ะ มื้อแรกเราพยายามอะแต่มันก็ไม่ยากนะในเซเว่นมันก็อยู่ทั้งวัน แล้วฉันมี
อืม
week หนึ่งที่ฉันไปเที่ยวสิงคโปร์ทั้ง week อะฉันกินแบบทุกอย่างบนโลกนี้แล้วกินดึกด้วยนะกลับมาน้ำหนักก็ไม่เพิ่ม
เออ เออ
เพราะแต่ว่าฉันน่ะทำ ไอ เอฟ อยู่แล้วก็คือกินแค่เที่ยงถึงหกโมงแต่ late ได้ก็คือสองทุ่มอย่างเงี้ยคือทำอยู่แล้ว
เออ
ก็คือหนึ่งถ้าถามว่าหิวเพิ่มไหมไม่เพิ่ม หิวปกติสองโยโย่ไหม
อืม
ถ้าเรากลับไปกินแบบดึกๆเหมือนเดิมอะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนบนโลกใบนี้ยังไงก็โย แต่อย่างฉันอะทำคุม
อืม
ไอ เอฟ หนึ่งเดือนแล้วใช่ปะ
อืม
ทำมาหนึ่งหยุดยาหนึ่งเดือน แล้วมาต่อเนี่ย ฉันก็เริ่มฉีดใหม่ เพราะฉันก็อยากลดไขมันอีแปดกิโลที่วัด
อืม
iBody ไง
อ๋อเออ
เออ นั่นแหละ
ของของฉันนี่แบบว่าพอฉีดไปอ่ะเอ้ยเหมือนกับว่ามันทานได้น้อยลงอ่ะคือคือก็กินปกตินั่นแหละคือไม่อาจจะไม่ได้เหมือนคุณวันวีที่แบบว่า
อืม
control เรื่อง carb ที่ดีอะไรเงี้ย
อ่า
คือก็กินปกติแต่ว่าทานได้น้อยลงอืมแล้วก็น้ำหนักมันก็ลง
อืม อืม อืม
อืม
แล้วทานได้น้อยลงมีวูบปะ
ไม่มีไม่มีเพราะว่า
ไม่มีเนาะ
เหมือนแบ่งมื้อทานอะไรเงี้ยอืมอืม
อ่าโอเคอันนี้คือถูกต้องตามแบบหลักเลย ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองฮอร์โมนคุมหิว ก็ไปซื้อได้เลย พบกับคุณหมออะที่คลินิกนะอย่าไปซื้อเอง
เพราะหมอเนาะอืม
มันต้องมาพบที่คลินิก
ใช่เพราะว่าหมอเขาจะแนะนำด้วยเนาะว่าว่าใช้ยังไงใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือหาซื้อได้คลินิกใกล้บ้านท่านเลย
ค่ะอืม
อืม
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าใครอยากถามอะไรก็ถามมาได้เลยว่าใช้แล้วเป็นยังไง หรือว่ามาช่วยกันแชร์ก็ได้ว่าตัวเองใช้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่เออมามาแชร์กันได้เลย
อืม อืม
อืม
คอมเมนต์มานะคะ
ค่ะ